าม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็ได้มาเที่ยวอะไรนะคะ เราก็จำไม่ได้นะคะ ว่าเราได้มาเที่ยวอะไร
ช้าๆค่ะ
ชิงช้านะคะทุกคน
อันนี้นั่งชิงช้าที่ไหนคะ
ชิงช้า
ที่ปาริชาติรีสอร์ทที่หล่มสักใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวค่อยพูดกัน
สวยมากเลยค่ะ หนูชื่ออะไรคะรายงานตัว
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวิชยารางสสุค่ะศรีค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องเมนาค่ะ อยู่อนุบาล2/2คุณครูบัตรเจคุณครูอานุรักษ์พิสุทธิ์ค่ะ ชื่อเล่นของคุณครูชื่อว่าคุณครูบูค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำไมมีนาหยุดเรียนเหรอคะ
ค่ะอยู่เรียนมา10 ปีเลยยาวมาก
เพราะว่าอะไร
แต่ถ้าเราไปเราต้องตรวจอุณหภูมิด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ได้มาเที่ยวก่อนนะคะ พาป้าเรามาเที่ยวค่ะ คนที่ถ่ายก็คือป้าเราเองนะคะทุกคน
ป้าชื่ออะไร
ป้าชื่อป้าเปิ้ลค่ะไป เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ดูไหนคะ มีอะไรบ้างเอ่ย
มีหมาด้วยค่ะ
มีนาชอบไหม
ใช่นี่ไง
ทำไมสีมันสดใสจังเลยเนาะ
ใส่อยู่เนาะแล้วก็มี หมานี่ด้วย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
นี่เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะทุกคน
ชอบไหม
ใช่ค่ะแต่ถ้าใครขายาวตัวสูงนะคะ ก็มาขึ้นตรงนี้ได้เพราะว่าเราไม่ได้ขายาวนะคะเราต้องให้พ่อกับแม่มาอุ้มนะคะ แต่ถ้าใครไม่ระมัดระวังตัวคนนั้นก็จะตกลงมานะคะทุกคนแล้วก็ ไป เราไปเรื่องม้ากันนะคะทุกคน เดี๋ยวจี้เล่าก่อนมีหลายสีเลยค่ะ
มีนาชอบยีราฟสีไหน
ทุกคนคะทุกคนบ่นมานะคะ ว่าทุกคน สีไหนมากที่สุดอย่างพี่นะคะชอบมาตรงกลางตรงนี้เลยมันสวยมาก ที่เดิน
อันนี้สีอะไรคะเนี่ย
ทุกคนคะแล้วก็มีแพะเยอะเลย ดูแพะกันทุกคนบ่นมาแล้วค่ะเอาแพะตัวไหนคะ บ่นมาเลยค่ะอย่างพี่ ก็จะขึ้นตัวนี้
มันเล็กสุดใช่ไหม
เล็กสุดก็มีเจ็บก็มีแต่ พ่อกับแม่กับลูกกับ
เพื่อนๆ
เพื่อน นี่ค่ะออกนะคะทุกคนเป็นอันนี้ด้วยไปเดี๋ยวเราไปขี่รถตรงนั้นกัน
อุ้ยมีรถด้วยเหรอ
ใช่
ป้าเพิ่งเห็นนะเนี่ยไป มีนาชอบคันไหนไปขับสิ
ทุกคนบ่นมานะคะว่าทุกคนชอบคันไหนแล้วก็มีลิงอยู่ข้างบนด้วยไปดูลิงกัน ลิง2 ตัวเห็นไหมคะทุกคนลิง3 ตัวด้วย
อื
แล้วก็มีลูกด้วยอุ้มลูกอยู่3
ม
ตัว1 2 3นะคะทุกคนลงโบสทุกคนคะทุกคนลงโบสมานะคะ ว่าลิงมีกี่ตัว ทุกคนชอบมาไหนอย่างพี่นะคะก็ชอบภาพสีแดง
อันนี้
ถ้าปากทุกคนรู้ไหมว่าทำไมพี่ ต้องทาปากแดงถ้าปากไม่แดงก็ไม่มีแรงเดินนะคะ
<laughs> จริงหรือเปล่า
จริง
สุดยอดเลย แง้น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 เด็กแว้นใช่ไหม
ใช่เงี้ย
สวยมากเลยค่ะ มีนาชอบไหมคะ
ชอบปะเราไปชนกระต่าย
โอ้ยกระต่าย น้องมีนา น้องพิชาไปไหนคะเนี่ย
นี่ก็คือจุด นะคะ
<laughs>
ขึ้นอันนี้กันก่อน
อุ้ยมันจะพังไหม อันนี้ตัวอะไร
ตัวอะไรไม่รู้ค่ะทุกคนแต่ไม่รู้
พอแล้ว มาหาน้องกระต่ายดีกว่าไหม
โอเคปะ นั่งน้องกระต่าย
น่ารักจังเลยน้องกระต่ายพอละ
ปะเรามาดูอันนี้กัน
มีด้วย มีหมาด้วยเดี๋ยวนี้อันนี้ตัวอะไรวัว
ทุกคนคะ ถ้าคนอุ้มขึ้นหน่อย
ขึ้นได้ไหมอ่ะ
ขึ้นหน่อยอุ้มหน่อย
มีนาชอบตัวไหน
ชอบตัวนี้
หนึ่งสอง
โอเค มาถ่ายต่อ นี่ค่ะทุกคน
รีวิวหน่อยค่ะ รีวิวหน่อยค่ะ
นี่ค่ะทุกคน
รีวิวหน่อยค่ะ นี่คือตัวอะไรคะ
นี่คือหมานะคะทุกคน
มาอะไรวัว วัวค่ะ วัวมันร้องอะไรคะ
อ้าเมอ้าเม
วัวมันร้องมอมอ
มอม
โอเคไป
พอน
ที่ไหนต่อคะ นี่มีนี่ด้วยม้าโยก เคยเห็นไหม
ใช่ ลงทุกคนคะลงได้แต่
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
แต่อันนี้ขึ้นได้ไหม
ได้ อย่างนี้เลย ออกออก
โอ้โห มันน่ารักจังเลยเนี่ย มีนาไม่กลัวเหรอ มีนากลัวมันล้มไหม มันไม่มีทางล้มใช่ไหม
ใช่แล้วเราก็มาเล่นกระต่ายกันต่อ ขึ้นเลย
มีทุกอย่างเลยนะเนี่ย มีทุกอย่างให้เราเลือกสรรเลยใช่ไหมคะ
เลือกสั่นกระดิกดิกดิกเลย
ชอบไหม
ใช่
ทำไมไม่เอาน้องมีพิชามาเล่นด้วย
น้องเราก็ชื่อว่าพิจานะคะ
อันนี้ล่ะ จะล้มไหม อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
จริงช้าแต่เราขึ้นไม่ได้
จะตกไหม โอเค แค่นี้ก่อนค่ะ เราจะไปไหนทีคะ
จะเต่า
อันนั้นไม่ได้ค่ะ อันนั้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องไหว้ก่อนนะคะ มีนาไหว้ก่อนไหม
มาแล้วมาดูเห็ด
มีนาเก็บเห็ดเหรอ
อุ้ยมีเจ้ากระต่ายมาเดินหาเป็นเพื่อนด้วย เจ้ากระต่ายไปก่อนนะเอ้ยอันนี้ก็มีเห็ดบี มีเท่าเต่า มีเต่า
เต่าทอง
เต่าเหลือง
เต่าเขียว
เต่าเขียว เอ้ยแล้วก็มี กบด้วย อันนี้เป็นกระต่ายดัดฟัน
อืม
อันนี้กระต่ายไม่ดัดฟัน
ไม่ดัดฟัน
อันนี้ดัด แค่หนึ่งเผานะเออเป็นยังไงบ้าง
<laughs>
ที่จุดกินข้าวแล้วนะคะ ก็จะมีเบียร์ด้วยค่ะก็จะมีสเปรย์ เอ้ยมีลิงอยู่ตรงนี้ด้วย
ลิงจักจัก
มันน่ารักจริงๆ
น่ารักเนาะยีราฟเนี่ย มันเข้ากับมีนามากเลยเนาะ
แต่ว่าเราจะขึ้นอันเล็กตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าเราจะขึ้นตัว นี้ก็ได้ตัวนี้เท่านี้สุด
ไม่ได้แล้วขึ้นไม่ได้ มันต้องโตกว่านี้ก่อน
ใช่ทุกคน แต่เราขึ้นตัวนี้ได้นะ
อันนั้นของมีนาเลยใช่ไหม อันนี้คือ
ก็อันนี้ประจำเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้ขึ้นได้ตลอด น้องเรามาแล้ว
อุ้ยหนูน้องชื่ออะไรคะน้องหนูชื่ออะไร
น้องชื่อพิชาค่ะ
อุ้ยพิชามารีวิวอะไรคะวันนี้ พิชามารีวิวอะไรคะ
พิชา พิชามานั่งด้วยกันเร็ว มาขึ้นมานั่ง
อันนี้คือตัวอะไรพิชาอันนี้ตัวอะไร
ตัวหมาตัวหมา
หมาหรือแมวพิชา
หมา
หมามาร้องไง
ห้อง
ห้องห้อง
มา
แมว
กันไหม
มาเล่นกันไหม
มาทุกคนมาเล่นตรงนี้กันมา
วันนี้ชิงช้าไปพิชาคนละอันเลยคนละอันเลย
น่ารัก ไม่มา
พิชาชอบชิงช้าไหม ไปเล่นไป คนละอันเลย
แม่ปลาหนูอยู่ไหน
อะไรลูก ไม่เอากระเป๋าลงลูก
พ่อ หนูขึ้นหน่อย
อุ้มหนูขึ้นหน่อย
ตัวเล็กใช่ไหมน้องขึ้นไม่ได้ตัวเล็ก
สนุกมากเลยค่ะทุกคนสนุกมาก
มีนาพิชาขึ้น
จับตรงนี้ก็ได้หรือว่าจับตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้
ดูซิพิชาจะ จบเกมไหมวันนี้ <laughs> อย่าจบเกมนะ
เราหนูได้บาหนูแดงๆ
วาย แรงๆเธอก็
เบาๆเบาๆอย่าร้อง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 ภาพเบาๆเบาๆเบาๆเออแน่
ให้น้องออก
พิชาชอบไหมคะ
ชอบมากมากเลยค่ะทุกคนก็มีกิ่งไม้จะตก
ไม่ตกหรอกค่ะนั่งเฉย
เป็นห้องพักของเรานะคะแล้วก็มีเช่าเขาอยู่นะคะมีพญานาคด้วย
ๆอะไรนะ หนูแปดหนูชอบไหมอย่างเงี้ยชอบไหม ดูพี่มีนาทำสิพี่มีนาไม่กลัวเลยเห็นไหมน่ะ เห็นไหม เอาตรงๆค่ะ ไม่ต้องเลี้ยวขวานะคะ ไม่ต้องเอนซ้ายนะคะ ตรงๆ โอเคพี่ชาชอบไหมคะ ยิ้มหน่อย mini heart mini heart หน่อย
เยี่ยมมากเลยค่ะเยี่ยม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 
โอเคบอกลาท่านผู้ชมหน่อยค่ะ บอกลาหน่อยค่ะ บอกลาก่อน
ทำไมต้องลาล่ะคะ
ป้าจะปิดคลิปแล้วค่ะ บอกลาเราจะทำคลิปใหม่ต่อเอาโอเค
แล้วเราจะทำคลิปใหม่นะคะ ใครที่ได้ดูแล้วอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดแชร์นะคะพอกดแชร์เสร็จแล้วก็กด subscribe นะคะพอกด subscribe ก็กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ ทุกคน
โอเค
ต่อไปนี้เราลาก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย